ซ่อนซ่อนโอ้โห มาจากไหน แสดงว่าตามมาเต็มไม่มีตัว
แคปหน้าจอไม่ได้ ปรับคืนก่อนเดี๋ยวก็ตก
เฮ้ยไอโฟน11มันแรง เฮ้ยถ้าเราต้องตายอะสมมติถ้าเราโดนงัดเราต้องตายเราสิ่งที่เราจะทำอย่างแรกคือระเบิดรถทิ้ง
แรงเรา ระเบิดรถทิ้ง ระเบิดรถทิ้ง
อ่า รถซ่อนไหนเดี๋ยวเนี่ย เนี่ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จอดจอดจอด จอดดีที่จอดดีเดี๋ยว นี่
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวหาปืนก่อนเดี๋ยวค่อยถ่าย คิดไม่มีปืนดิเว้ย
อ่ะ ถ่ายยังถ่ายยังถ่ายยัง ยืนคู่กับรถด้วยไง
ไปต่อ หาปืนเขียวหาปืนเขียว
เออ สักพักพวกมาขโมยรถเฉยเลยนะ เฮ้ยข้างล่างมีตัวข้างล่างมีตัว
ตรงไหนหาปืนเขียวก่อนหาปืนเขียวให้หน่อย ปืนเขียวงัดไม่ได้งัดยาก คือF16อยู่เลยตอนนี้
เนี่ยเสียงทาง195ประมาณนี้
อยู่ในเมืองเลย
เดี๋ยวซันมาติน
ถ้าอยู่ซานมาร์ตินมันก็ต้องขึ้น มันก็ต้องออกความเมืองที่อยู่ในวง
เอา
ต้องการที่เขียวมากตอนนี้ งั้นจะลงไปงัดข้างล่างนะ เราต้องหา ผู้ดูแลรถ เฮ้ยโกดังสองหลังตรงนี้ก็หายไปเหรอไอ้ตึกที่มันมีดาดฟ้าที่ปีนขึ้นมาจุดยอดได้
หายไปเยอะเลยอ่ะ
นู่นอยู่ยอดเขานู่น ที่ลงงัดแล้วนะ
ไม่มีใครเห็นหรอก
เดี๋ยวเราก็ขึ้นมาเอาก็ได้
อยู่ในตึกอยู่ในตึกตึกเหลืองตึกเหลือง
ใช่ใช่ใช่
เหลืองตึกเหลืองตึกนี้เลย
Marked a location.
ใครเคาะอะโดนมันด้วย ไม่รู้
ออกมาตัวหนึ่ง ขวาขวาขวา
มาไหนพี่ไม่เห็น อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
Marked a location.
มันยิงกับฝั่งนู้นอะ
กำแพงกำแพง เฮ้ยเราต้องไปเราต้องไป เราต้อง เอารถเรามาเอารถเรามา
ไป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  รถทอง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 
เอารถเรามา
เดี๋ยวให้ส้มดำเนินการขับรถก่อน
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รถมารถมารถมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยส้มส้มส้ม ส้มอย่าตะเลิดส้ม
เดี๋ยวขับเองเร็ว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  โอ้แล้วโป๊ เร็วเดี๋ยวมันรถเรา
รู้เปล่ามีรถทองนะเว้ย กันอยู่
เดี๋ยวเราจะไปดักฝั่งนู้นเราจะไปดักฝั่งนู้น
ไปไปไป ปูสะบกเต็มเลยหน้าไป งัดหลังที่หายเลย
เฮ้ยเดี๋ยว รถซ่อนกันรถซ่อนกัน
จะบอกว่าติดอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย เอารถซ่อนไปไปไปแจมแจมมันต้องออกมันต้องออก ตอนนี้มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
อ้าวเราไม่ขับอีกเหรอ
รอแป๊บนึงมันอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
ยังอยู่ตรงนี้
Marked a location.
เหรอ
เนี่ยเราไปดักตรงนี้ได้เนี่ย
งั้นเราไปดัก
Marked a location.
เออได้ไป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  ไปไปไป
เอาขับเฉยเลย เปิดมันต้องเอารถออกมาถนนเลยเนี่ยเราดักแถวนี้ยังได้เลย
ตรงไหนตรงไหน รถซ่อนรถซ่อน ได้ป่าวะตรงนี้ได้ป่ะ
ได้อยู่แต่ไกลจัง
ไหนเรารถมาซ่อน นี่ไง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 
ไหนนะ
ต้องมาไงไม่ต้องมาทางเรา ดูแล้วกัน
นี่รถมารถมา
อ่ะมาแล้วรถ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 
ไม่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอายังเอา โอ้ชิบหายแล้ว
ขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
มันถึงไหนแล้วนะ
ตัวลงมีตัวลงมีตัวลงตัวลงตายเปล่า นี่ หมดยังหมดยังหมดยัง
ทำไมรถไม่ระเบิดอ่ะ
รถระเบิดแล้วรถระเบิดแล้วรถระเบิดแล้ว
แล้วคนนะ
ตายแล้วมั้งไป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 
รถเราอะ
เราอยู่นู้นอยู่นู้นอยู่นู้นนั่นแหละหน้าหน้าหน้าโพหน้าโพแล้วแล้วโพแล้วแล้วแล้วโพแล้วนะ เราจะไม่ทิ้งรถเราเด็ดขาดแล้วแล้วแล้ว ยาก็หมดกระสุนก็หมดแล้ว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  โพแล้วมันแล้ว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 
มันตายไหมเมื่อกี้
เห็นมัน น่าจะตายนะ
วงแรงจัง
เฮ้ยเรามีรถแรงกลัวอะไรแล้ว
สวยด้วย
กระตุกชิบหายเลย
<laughs> จะเห็นรถแต่แม่งต้อง มาปล้นรถเราแน่เลย
ขวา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 มอไซค์
ขวาขวา
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไปแล้วไปแล้วมันขึ้นเนินแล้วไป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 
ขึ้นเขาพี่มันขึ้นเขา
เอารถซ่อนเอารถซ่อน
โอ้โห
เอา
อยู่ข้างบนไว้อยู่ข้างบนไว้ สวยสวยสวย อีกมีข้างนอกข้างนอก อยู่อย่างเงี้ยแหละโปอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โห
เอาเลยปาดเลย มาจากไหนวะ
อืม
ที่นี่มาจากไหนวะ <laughs> ได้รถทองเราไป